บรรยากาศ
โอ้ยพี่สาวเราชวนส่วนตัวเราไม่มาไม่ได้เลย
อ่า
เป็นไงเห็นบรรยากาศคนมางานวันนี้
เป็นไงบ้างได้เดินตลาด
มาหาพวกพี่ก่อนนะครับก่อนจะเดินผมให้ความสำคัญกับพี่สื่อนะครับ
อ่า
เออหลากหลาย
ใช่คือครั้งที่แล้ว ที่ศรีนครินทร์นะครับ
อ่า
แม่ผมชอบมาก แม่ผมไปกับพี่ชายพี่ชายคนรอง
อืม
เขาแบบวันนี้แม่ดีใจมากได้มา ผมมาใช่แล้วเดี๋ยวอาจจะต้องซื้อของไปฝาก
เพราะ ปกติเราชอบทานอะไรเวลามาเดินตลาดอะไรแบบเนี้ย
ส่วนใหญ่ผมอาจจะไม่ใช่ตัวต้นคิดเท่าไหร่แต่ว่าแบบถ้าในบ้านใครอยากกินอะไรก็บอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะกินด้วยกัน
เลือกทาน แล้วเมื่อกี้อ้ำแนะนำร้านไหนเป็นพิเศษไหมเอ้ยอะไรอร่อยอะไรแบบ
แต่ผมกับพี่ย่ำสายเดียวกันคือเราชอบกินเผ็ดแบบ มากๆ
วันนี้ก็คือห้างแตกอีกรอบหนึ่งเห็นบรรยากาศแล้วดีใจกับอ้ำไหมว่าแบบเอ้ยประสบความสำเร็จ
ดีใจ บรรยากาศวันนี้ผมรู้สึกว่าต้องขอบคุณจะเรียกว่าลูกค้าหรือแฟนๆที่อ้ำถามผมรู้สึกว่าดีใจเวลาเห็นแบบ คนที่เรารักมีคนรักเยอะอะไรเงี้ยแบบมันน่าประทับใจมากแล้วก็ ย้ำจริงๆพี่เขาตั้งใจทำมากๆเขาคุยกับผมแบบหลายทีแล้วแบบเราสัมผัสได้ตลอดเลยว่าแบบเขาเกรงใจเขา respect ทุกคนแล้วเขาพยายามทำให้มันออกมาแบบดีที่สุดที่เขาจะทำได้
พอย้อนงานเห็นพี่อ้ำโทรไปชวนแบบว่า ด้วยตัวเองด้วยเลยพี่อ้ำโทรไปชวนด้วยตัวเอง
ใช่ ก็ มันผมว่ามันเป็นสิ่งน่ารักของ relation พวกเราแหละในการที่แบบว่าทุกปีอย่างน้อยเราก็จะมี กิจกรรมที่เราเจอร่วมกันอยู่แล้วตอนปีใหม่อะไรต่างๆก็ ไม่รู้ผมรู้สึกว่าเรารักและเราเคารพกันมากๆ
งานนี้ถึงวันที่10
ฝากเลยใครว่างเข้ามาเดิน
ชวน มาอุดหนุนพี่สาวเรางานธุรกิจพี่สาวเรา
ก็ เริ่มแล้วนะครับสำหรับตลาด AumAum ครั้งที่2ก็จากวันนี้ไปอีก7วัน limited time นะครับก็อย่าพลาดเซ็นทรัลลาดพร้าว
เมื่อกี้กับพี่อ้ำเห็นแบบเคมีเคใจอะไรอย่างเงี้ยจะมีโอกาสแบบว่า
เล่นละครด้วยกันไหมต่อ
มีผลงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยไหมน้อง
ตอบได้ในส่วนของตัวเองเท่านั้น
เออ
ไม่มีกำแพงในการร่วมงานอยู่แล้วหมายถึงว่าถ้ามันมีสิ่งที่เหมาะแล้ว work ผม ทำทั้งหมด
แต่ว่ากับพี่อ้ำปกติก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วเพราะว่ามีไปปาร์ตี้ในแก๊งพี่นางเอก
ใช่ ใช่จริงๆก่อนหน้านี้ผมว่าเราก็เคยร่วมงานเล็กๆกันมาบ้าง
โอกาสที่จะเป็นไปได้นี่ต้องมีอะไรแบบเป็นปัจจัยหลักๆเลยอะคะต่อ
คนสร้างโปรเจกต์ครับ
ถ้ามีใครติดต่อมา เอายินดีเลยใช่ไหม
เขาเก่งเราก็ต้องอยากทำกับคนเก่งเราจริงๆแล้วก็จะช่วย ทำให้เราเก่งขึ้น
เพราะหลายๆคนพอเห็นแบบ moment แบบเนี้ยเขาก็ลุ้นแล้วแหละว่าแบบจะมีโอกาสร่วมกันไหมอ้าวผลงานไม่ใช่
โมเมนต์อะไรอ่ะพี่
เดินมาคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
คนมาร่วมงานก็น่ารักดีอะไรแบบนี้
ดีใจที่ชอบครับดีใจ
อ่า เอาแล้วอัปเดตของเราหน่อย ตอนนี้โปรเจกต์ของต่อมีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้สิ่งที่ตัดผมเพื่อไปทำมาก็เสร็จแล้วครับ อยู่ในช่วง post production แล้ว แต่ว่า ต้องรอขั้นตอนการตัดต่อแล้วมันก็อาจจะมี อีกหลายขั้นตอน ซึ่งยังระบุเวลาที่แน่นอนไม่ได้ แต่ว่ายังอยากให้ลอง
ตอนนี้กลับมาผมยาวได้แล้ว
ใช่แต่ว่าคงอาจจะแบบ ยังดูอยู่ว่าจะไว้ไปถึงประมาณไหน
แฟนๆเรียกร้องแบบไหนบ้างพี่ต่อแบบว่าให้ผมยาวหรือผมสั้น
คือพี่ให้ผมเรียกร้องตัวเอง ผมไม่ได้เปลี่ยนทรงผมมา
10 กว่าปีแล้ว
เกือบ10
เออ
เกือบ10 ตั้งแต่มีผมก็ไม่มีพี่ๆคนไหนยอมให้ผมตัดอีก
แต่ว่า แต่มีคนแซวไหมเด็กลงเยอะมากกับทรงนี้
ผมว่าไม่ใช่คำแซวนี่คือคำชมครับ
อ้าว เขาแซวส่วนใหญ่หายไปกี่ปี อายุลดลงไปกี่ปี
ล่าสุดไปกินข้าวแล้วเจอเทศ ไทยอายุผมแบบผมอยากจะกอดเขาไปแบบสักสัปดาห์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออดีมาก
แต่เราชอบใช่ไหมคะลุคนี้
ชอบนะครับ
เราชอบไหม
จริงๆตอนตั้งแต่ skinhead ก็ชอบ แล้วก็ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าเราได้เปลี่ยน mood บ้าง คือบางคนก็จะชินกับผมที่ผมจะเอาประมาณเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยมาตลอด
อ่า มารอลุ้นโปรเจกต์เราด้วยอนาคตในอนาคตด้วยนะ
ได้ฝากรอด้วยนะ
ต่อครับแต่เห็นล่าสุดไปร่วมงานเวทีกับศิลปินจากไต้หวัน
อ๋อโจลินครับ
เป็นไงบ้างพี่
ประสบการณ์ใหม่แล้วก็ดีด้วยแบบ professional แล้วก็ฝากไปฟังด้วยนะครับ ชื่อเพลง Pillow เป็นศิลปิน เรียกว่าศิลปินจีน
ตอนที่ทำงานกัน
เป็นยังไงบ้าง
การทำงานเป็นยังไงบ้างในไต้หวัน
ผมว่าวิธีการไม่ต่างครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าความ professional มันอยู่ที่ตัวบุคคลมันอาจจะไม่ใช่เรื่องว่าประเทศไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าดีเขาน่ารักกับผมมาก
มีเก่งไหมพี่ตอนถ่ายทำ
จริงแต่ว่าตอนพอเจอพี่เขาก็คือ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดตอนแรกเราก็แบบอุ้ยเก่งแต่พอเจอเขาก็ละลายพฤติกรรมกันได้ดี
คือเกมที่เหมือนแบบเขา